ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย เรื่องวันและเวลาที่ทรงกำหนดไว้นั้น ไม่จำเป็น ที่จะต้องเขียนบอกท่านให้รู้ เพราะว่าท่านเองก็รู้ดีแล้วว่าวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า จะมาเหมือนอย่างขโมยที่มาในเวลากลางคืน เมื่อเขาพูดว่าสงบสุขและปลอดภัยแล้ว เมื่อนั้นแหละความพินาศก็จะมาถึงเขาทันที เหมือนกับความเจ็บปวดมาถึงหญิงที่มีครรภ์ เขาจะหนีก็หนีไม่พ้น แต่พี่น้องทั้งหลาย ท่านไม่ได้อยู่ในความมืดแล้ว วันนั้นจะมาถึงท่านอย่างขโมยมา ท่านเป็นบุตรของความสว่าง และเป็นบุตรของกลางวัน ก็คือเราเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว แล้วก็เคยถูกสอนมาเยอะแล้วว่าพระเยซูจะกลับมาแล้วเร็วๆนี้ กลับมาตอนนี้ก็ยังได้เลย มันใกล้มากแล้ว ความหมายก็เป็นแบบนั้นนะ คือทุกคนรู้ว่าพระเยซูใกล้จะมาแล้ว ตามที่พระคัมภีร์ได้เขียนไว้ ตามที่เราสังเกตหมายสำคัญที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะคะ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายไม่ได้เป็นคนของกลางคืน หรือคนของความมืด ก็เหมือนความหมายก็คือเราที่เป็นคริสเตียนที่ถูกสอนมาเยอะว่าพระเยซูใกล้จะเสด็จกลับมาแรปเจอร์เราเนี่ย เรารู้มาเยอะแล้ว เราไม่ใช่ไม่รู้ เราไม่ใช่เป็นเหมือนคนที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าที่เขาไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยนะคะ เหตุฉะนั้นเราอย่าหลับเหมือนอย่างคนอื่น ความหมายคือเราอุตส่าห์เป็นคริสเตียนแล้วถูกสอนมาเยอะแล้วเรื่องการแรปเจอร์ อย่าให้เราทำตัวเหมือนกับคนที่ไม่รู้จักพระเจ้านะคะ แต่ให้เราเฝ้าระวัง และไม่ให้เราเมามาย ให้เราเฝ้าระวัง ก็เหมือนกับที่ป้าเตือนอะว่าให้เราเลิกเล่นเกม เลิกรักอย่างอื่น เลิกให้ความสำคัญอย่างอื่นมากกว่าพระเจ้าได้แล้ว เราต้องให้ความสำคัญพระเจ้าเป็นอันดับหนึ่ง ถ้าพระเยซูจะมาในปีนี้ พวกหนูจะให้อะไรสำคัญที่สุด จะให้การเรียน จะให้ความฝันเรื่องจะเป็นนักกีฬา หรือความฝันว่าเราโตขึ้นเราจะประกอบอาชีพการงานนู่นนี่นั่น เราจะให้สิ่งเหล่านั้นเป็นอันดับหนึ่งของเราเหรอ นะ พระเจ้าบอกว่าให้เราเฝ้าระวังและไม่เมามาย คำว่าเมามายก็คือไปหลงรักไปหลงจดจ่อให้ความสำคัญกับอย่างอื่นมากกว่าพระเจ้า นั่นแหละเขาเรียกเมามายนะคะ เพราะว่าคนนอนหลับก็ย่อมหลับในเวลากลางคืน หมายความว่าพวกที่ไม่รู้จักพระเจ้านะเขาก็ไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไรใช่ไหมคะ คนเมาก็ย่อมเมาในเวลากลางคืนนะ ก็คือพวกที่ไม่สนใจพระเจ้า ไม่สนใจว่าจะต้องเตรียมตัวเพื่อรอการแรปเจอร์ เขาก็จะหลงมัวเมาสนุกสนานกับสิ่งที่เป็นของโลกนะ ของโลกใบนี้นะ เราจะเป็นแบบนั้นเลยนะ แต่เมื่อเราเป็นคนของกลางวันแล้ว ก็คือคนที่รู้ความจริงนี้แล้ว ก็อย่าให้เราเมามายเลย เห็นไหม พระเจ้าเตือนเราว่าพวกเรารู้แล้วนี่ อย่าทำตัวเหมือนคนไม่รู้ จงสวมความเชื่อกับความรัก เป็นเกราะป้องกันอกนะ คำว่าความเชื่อก็คือเชื่อในพระเยซูว่าพระองค์เป็นผู้เดียวที่จะพาเราไปสวรรค์นะ และเชื่อว่าเมื่อเราพึ่งพาพระองค์ พระองค์จะช่วยเราได้ทุกเรื่อง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือให้เรารักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดนะ พี่น้องเด็กๆทุกคนคะ ขนาดป้านางว่าป้านางรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังความคิดแล้วเนี่ย ตอนนี้ป้านางก็ยังคิดว่าป้านางยังไม่สุดนะ ขนาดที่พวกหนูเห็นว่าป้านางทุ่มเทขนาดนี้ ป้านางก็ยังมาสำรวจตัวเองเลยว่าป้านางยังไม่สุดจิตสุดใจกับพระเจ้า เพราะว่าป้านางเคยสุดจิตสุดใจกับพระเจ้ามากกว่านี้ตอนเชื่อพระเจ้าใหม่ๆ แต่หลังๆเนี่ยมันลดลง เพราะว่าป้านางทำงานเยอะแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ผิดหวังเสียใจกับมนุษย์มาก มันก็เลยทำให้ป้านางน่ะความรักเยือกเย็นลงนะคะ ป้านางเองก็ต้องมารื้อฟื้นความรักดั้งเดิมกับพระเจ้าใหม่ ให้ป้านางน่ะหลงรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดเหมือนเดิมหรือยิ่งกว่าเดิมอีกนะ พวกหนูก็ต้องเป็นเหมือนกัน ต้องรื้อฟื้นความรักกับพระเจ้า ถ้าเราไม่รักพระเจ้าอันดับหนึ่ง ไม่รักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังความคิด เราอาจจะไม่ถูกแรปเจอร์ก็ได้นะ พระเจ้าบอกว่าให้เราสวมความเชื่อ ในพระเยซูแบบสุดจิตสุดใจ ให้เราสวมความรัก ในพระเยซูแบบสุดจิตสุดใจ แล้วก็อีกอันหนึ่งให้เราสวมความหวัง ที่เราจะได้รับความรอด หมายความว่าให้เราหวังว่า สักวันหนึ่งพระเยซูจะมารับเราขึ้นสวรรค์ตัวเป็นๆ ซึ่ง ความหวังนี้มันใกล้มาก มันใกล้ที่จะเกิดขึ้นมากๆแล้ว เด็กๆคะ ตื่นได้แล้ว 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 อย่าหลับไหล พระเยซูอาจจะมาแรปเจอร์เราภายในปีนี้ก็ได้ นะ เราไม่รู้ว่าอีกกี่เดือนนะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกนี้กับสิ่งที่พระคัมภีร์เขียนไว้มันสอดคล้องกันมากเลย ว่าพระเยซูใกล้จะมาแล้ว ใกล้จะมารับเราขึ้นสวรรค์ตัวเป็นๆแล้ว อย่าให้ใครต้องพลาดจากเหตุการณ์นี้นะ คำว่าให้เราสวมความหวังก็คือ ให้เราสวมความหวังที่จะรอด ก็คือให้เราตั้งหน้าตั้งตารอคอยพระองค์ใจจดใจจ่อ อย่าเอา ความใจจดใจจ่อไปไว้กับที่อื่น ให้จดจ่อกับการที่พระเยซูจะเสด็จกลับมารับเราขึ้นสวรรค์ตัวเป็นๆนะ ให้เราตื่นเต้นกับสิ่งนี้ แล้วก็เตรียมตัวทุกวันทุกวันทุกวัน ให้เราพร้อมทุกวันทุกวันนะคะ เพราะว่า พระเจ้ามิได้ทรงกำหนดเราผู้ที่เชื่อในพระองค์แล้ว สำหรับการลงโทษใน7ปีกาลียุคนะ หมายความว่าสำหรับเราที่เชื่อพระองค์จริงๆเนี่ย พระองค์ไม่อยากให้เรา พลาดจากการแรปเจอร์ พระองค์ไม่อยากให้เราหลุดไปอยู่ใน ยุค สิ้นปีกาลียุคที่มันจะมีภัยพิบัติและการข่มเหงอย่างหนักหน่วง พระเยซูไม่อยากให้เราไปอยู่ตรงนั้น เพราะว่า ถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นน่ะ เราอาจจะปฏิเสธพระเยซูไปเลย แล้วก็ไปตกนรกเลยก็ได้ พระเยซูไม่อยากให้เราไปตรงนั้นนะ พระเยซูอยากให้เราแรปเจอร์ อยากให้เราถูกแรปเจอร์นะ เนี่ย พระองค์ไม่ได้กำหนดเราไว้สำหรับการลงโทษในช่วง ภัยพิบัติล้างโลกนะ แต่กำหนดเราไว้สำหรับ การเข้าสู่ความรอดก็คือการถูกแรปเจอร์นั่นเองนะ เพราะว่าพระเยซูได้ทรงตายไถ่บาปให้เราแล้ว นะ เพื่อว่าเราจะตื่นอยู่ หรือจะหลับ เราจะได้มีชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์ร่วมกันกับพระองค์ ความหมายก็คือ แม้ว่าเราบางคนอาจจะตายไปก่อนที่พระเยซูจะเสด็จกลับมา วิญญาณเราออกจากร่างเราก็จะขึ้นสวรรค์ทันทีนะ หรือบางคนอาจจะไม่ได้ตาย พระเยซูอาจจะเสด็จกลับมาตอนเรายังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ถูกเปลี่ยนร่างกายเป็นร่างทิพย์แล้วก็ถูกแรปเจอร์ขึ้นไปเลย แต่ทั้งสองกรณีนี้ก็คือไปสวรรค์อยู่ดี ไปสวรรค์ด้วยกันทั้งสองกรณีเลย ไม่ว่าเราจะตายก่อนหรือเราจะไม่ตาย เราก็จะไปสวรรค์นะ ไปเจอกันในสวรรค์นะคะ เหตุฉะนั้นจงหนุนใจกัน และต่างคนต่างจงก่อกันขึ้น ตามอย่างที่ท่านกำลังทำอยู่นั้น ป้านางก็ได้หนุนใจเราทั้งในโบสถ์ในกลุ่มสามัคคีธรรม หรือในไลน์ส่วนตัวใน Facebook ป้านางหนุนใจแล้วหนุนใจอีก อัดวิดีโอส่งให้ดูแล้วให้ดูอีก ว่าให้พวกเราติดตามพระเยซูเอาจริงเอาจัง เพื่อที่เราจะไม่ถูกทิ้งไว้ในโลก แล้วก็เพื่อที่เราจะไม่ไปตกนรกนะ ป้านางหนุนใจพวกหนูให้เอาจริงเอาจังมาไม่รู้กี่ปีแล้วเนี่ย เพื่อที่พวกเราจะถูกแรปเจอร์ หรือไม่ถ้าตายไปก็จะได้ขึ้นสวรรค์ อันนี้คือสิ่งที่ป้านางได้ทำมาตลอดหลายปีกับคนบ้านลาดควายบ้านเก่าโก ใช่ไหมคะ และตอนนี้ป้านางก็ทำอยู่ คือหนุนใจกันขึ้นนะ และป้านางก็จะหนุนใจพวกหนูอีก ทั้งใน Facebook ใน LINE นะคะ อย่างที่บอกป้านางจะอธิษฐานมากขึ้น อาจจะทำงานฝ่ายกายภาพน้อยลง ให้เหนื่อยน้อยลง เพื่อที่ป้านางเองจะได้ไม่ท้อแท้ไปซะก่อนนะ ฝากทุกคนด้วย กลับใจให้ความสำคัญกับพระเจ้าเป็นอันดับหนึ่ง รักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิด นี่แหละคือสิ่งที่พระเจ้าจะให้เราถูกแรปเจอร์ คือรักพระเจ้าอันดับหนึ่ง โอเคไหมคะ ขอพระเจ้าอวยพรประทานพระคุณ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราให้กลับใจจริงๆ แล้วก็รักพระเยซูอันดับหนึ่งนะ รักพระเจ้าทั้งสามพระภาค พระบิดา พระเยซู และพระวิญญาณบริสุทธิ์อันดับหนึ่ง เท่าๆกันนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนในนามพระเยซูค่ะ อาเมน ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย เรื่องวันและเวลาที่ทรงกำหนดไว้นั้น